ครับ วันนี้ก็จะมาบอกวิธี ข้อดีนะครับ ข้อดีของการใจ๊กระติก 20 ลิตร ไว้เก็บของนะครับ วันนั้นเนี่ยได้บอกรายละเอียดไปแล้ว ลงคลิปก่อนหน้า บอกหมดว่าทำจะใดนะครับ วันนี้จะบอกข้อดีของมัน คือมัน ถ้าเราทำแบบนี้นะครับ ข้อดีของมันก็คือมันแข็งแรงครับ อันนี้เราเอาไปตี้ไหนมันก็ไปหางานทำอย่างตี้ไหนเนี่ย ยกไปแล้ว เราสามารถเอามานั่งได้สบายเลย เพราะอย่างมันแข็งแรงครับ ทีนี้เราจะใจ๊ เราจะเอาของเรามาใจ๊ละ เครื่องมือของเรามาใจ๊ก็ง่ายนะครับ ยกไปไหนมันก็ง่าย อันนี้เราบ่ต้องไปยากตอนนี้นะครับ บ่ต้องไปใช้บานพับนะครับ อันนี้เราเปิดมาตี้นี่ ก็หยิบเอาเครื่องมือเราได้เลยนะครับ อันนี้ตี้ทำเสริมตอนนี้นะครับ เสริมตอนนี้ก็คือเพื่อความแข็งแรงบ่ได้นะครับ เนี่ย หยิบเอาของก็ได้ง่ายครับ ก็วางได้หลายๆ อย่างนะครับเนาะ ครับ ก็เอาวิธีนี้ไปใจ๊ผ่อครับ เอาวิธีนี้ไปใจ๊ผ่อ ถ้าว่าหันว่ามันเป๋นประโยชน์ ก็ต้องลองนะครับ ก็ต้องลองนะครับ ทีนี้ก็สะดวกเนาะ อันนี้ก็คือข้อดีของมันนะครับเนาะ ครับ ขอบคุณครับ